โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่องดูสกอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์.net กันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างมายอร์ก้าเปิดบ้านและการมาเยือนของเรอัลโซเซดัดเวลาตี 3ของคืนนี้ด้วยนะครับผมเรามาดูผลการแข่งขันเมื่อวานนะครับผมเบรนท์ฟอร์ดแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ1-3ส่วนคู่ที่2ราโยเจอเซบีย่าแพ้ไป1-2ครับเมื่อวานจัดไปแน่นๆ2คู่ครับเรามาดูสถิติ5นัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมคู่ของวันนี้มายอร์ก้ายิงไปทั้งหมด4ลูกนะครับผม5นัดหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่17คะแนนรวมทั้งหมด20ครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนเรอัลโซเซดัดยิงไปทั้งหมด5ลูกนะครับผม5นัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่6คะแนนรวมทั้งหมด37ครับส่วนราคาต่อรองวันนี้ทีมเยือนเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่เสมอควบครึ่งนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่2ลูกนะครับผมกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ 61% นะครับผมแนะนำไปต่ำแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 32% ทีมเยือนมีอยู่ 45% วันนี้สูตรให้ฝั่งทางทีมเยือนเป็นต่อได้สบายๆนะครับผมใครที่อยากจะตามให้ตามผมฝั่งทางเรอัลโซเซดัดได้เลยวันนี้แนะนำไปต่ำแรกตามสูตรบอกเลยนะครับผมวันนี้มีโอกาสที่จะมีสกอร์สูงแค่ 61% เองนะครับวันนี้น่าจะยิงกันได้น้อยนะวันนี้ใครที่อยากจะตามให้ตามผมฝั่งทางทีมเยือนหรือว่าฝั่งทางเรอัลโซเซดัดได้เลยวันนี้โซเซดัดปาดเรียบครับลองทายสกอร์คู่นี้เข้ามาดูนะว่าสกอร์จะจบกันที่เท่าไหร่นะครับผมถ้าทายเข้ามาถูกรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้เลยนะลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแล้วมาต่อที่คู่ที่2ของวันนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านและการมาเยือนของวัตฟอร์ดเวลาตี 2:45 ของคืนนี้ด้วยนะครับเรามาดูสถิติ5นัดหลังสุดของฝั่งทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมยิงไปทั้งหมด14ลูกนะครับส่วนอันดับอยู่อันดับที่2คะแนนรวมทั้งหมด61ครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนวัตฟอร์ดยิงไปทั้งหมด4ลูกนะครับผม5นัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่11คะแนนรวมทั้งหมด41ครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่1ลูกนะส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่3ลูกนะครับผมกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ 75% นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกสูงเต็มเลยนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ถึง 60% ทีมเยือนมีอยู่แค่ 21% วันนี้สูตรให้ฝั่งทางเจ้าบ้านนะครับผมมีโอกาสชนะมากกว่านะใครที่อยากจะตามให้ตามฝั่งทางเซาท์แฮมป์ตันได้เลยวันนี้เป็นต่อได้สบายๆนะครับผมแนะนำไปสูงแรกสูงเต็มตามสูตรบอกเลยวันนี้มีโอกาสที่จะมีสกอร์สูงถึง 75% นะครับผมน่าชิงกันได้เยอะนะครับผมแมตช์นี้ครับลองทายสกอร์คู่นี้เข้ามาดูนะว่าสกอร์คู่นี้จะจบกันที่เท่าไหร่นะถ้าทายเข้ามาถูกนะครับผมรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้เลยลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับวันนี้เชียร์เซาท์แฮมป์ตันมันแน่นอนครับผมส่วนใครที่อยากจะสมัครสมาชิกรับสูตรไปใช้งานนะครับผมสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยมีแอดมินรอตอบนะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย